ทริปนี้ไนท์มาเที่ยวเกาะล้านค่ะ จะมารีวิวที่พักติดทะเลที่วิวดีและสวยงามมากๆค่ะ ไม่รู้ใครเป็นบ้างเวลามาทะเลนะคะ ก็อยากจะอยู่ใกล้ทะเลแค่นั่งมองทะเลเฉยๆก็มีความสุขแล้วค่ะ ในพักที่ TASANA เกาะล้านค่ะ เราจะมาเช็คอินเข้าห้องพักกันเลยค่ะ ในพักที่ห้อง 206 นะคะ รีชาร์จ เปิดเข้ามาก็คือเหมือนได้ชาร์จแบตแล้วค่ะ คือห้องสวยมากๆค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านนอกค่ะทำให้เราสามารถที่จะชมวิวนะคะ ชมบรรยากาศได้แบบสบายๆเลยค่ะ คือจะอยู่ที่ห้องถ่ายรูปทั้งวันก็ยังได้นะคะพอช่วงเย็นค่อยออกไปเที่ยวตามหาดต่างๆค่ะ ที่ชอบมากๆคือเตียงเขานุ่มนอนหลับสบายมากค่ะ คนหลับยากอย่างไหนก็นอนหลับปุ๋ยเลยค่ะ มีทีวีจอใหญ่นะคะ แล้วก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ห้องได้เลยนะ ก็จะมีน้ำดื่มกาแฟขนมให้เราทานได้เลยค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกโซนแห้งโซนเปียกค่ะ เราออกมาเดินเล่นที่ส่วนกลางกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือโซนร้านอาหารนะคะ แล้วก็คาเฟ่ของที่พักค่ะ เปิดประตูออกไปนะคะ ก็จะเจอกับวิวสวยงามแบบนี้สามารถมานั่งกินลมชมวิวถ่ายรูปได้เลยค่ะ ที่นี่เขามี welcome drink ด้วยค่ะ อร่อยมากๆ พี่ตุ้มพี่เจ้าของก็คือดูแลเองดูแลดีมากๆเลยค่ะ ใครมาเกาะล้านนะคะ แนะนำที่ TASANA เกาะล้านเลยค่ะ